อร่อยไหมจ๋อทุเรียนนะ
เป็นไงคะแน่นไหม
อัดคลิปดิไหน
นี่อัดอยู่
ไหนไปถามพ่อดิพ่อคร
ข้างบนั
บ
ข้างบนแน่นไหม
พ่อคิดถึงจ๋อไหม ถามพ่อพ่อสิลูกพ่อพ่อคิดถึงจ๋อไหมคะ ไอ้ ไหนพ่อพ่อไม่สบายหายหรือยังถามพ่อพ่อสิลูก โอ้ยพ่อพ่อไม่สบายหายหรือยังครับ ถ้าดูท่านั่ง ไหนบอกพ่อกินยานะบอกพ่อกินยาฉันน้ำอุ่นนะจ๋ออยู่นี่สบายดี
ก็ไม่พูดไม่ใช่คู่ถ้างั้นอ่ะ
น่ารักเชียว
เฮ้ย กินนะ มันจะมีนะเพลงกล่อมที่หลวงพี่เอกทำอ่ะเดี๋ยวนะอยู่ไหนนะเนื้อมันมีอยู่เดี๋ยวก่อน
เข้าจมูก
โอ้ตายแล้วลูกโมเมนต์อย่างเงี้ยเนาะโอ้ย ตายแล้ว
จิมร้องเพลงดิ ปิ๊งปิ๊งอ่ะ
ไหนนะแม่
สาวไทยคนใหม่ถูกใจจริงๆ
ส่งสายตาให้กันปิ๊งปิ๊งปิ๊ง
ส่งสายตา
ต้องเพลงพระอาจารย์เอกเพลงอะไรนะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวแม่จะร้องให้ฟังเพลงพระอาจารย์เอกอะไรนะลูก เพลงกล่อมอ่ะ
ตาใส
เพลงกล่อม
นอนเต็มอิ่มแล้วเนี่ยลูก หนูนอนเต็มอิ่มแล้วเนาะ นะ นะ
ไม่ได้ดูจอนะเดี๋ยวก่อนนะมันจะมีอยู่
สบายใจใช่ไหมครับ หนูบายใจใช่ไหมนะครับ อืม จะขึ้นปากแล้วเนี่ยอีกนิดเดียว
เนี่ยมันจะมีเพลงกล่อมพระอาจารย์เอกอยู่ไหนนะ
อีกนิดเดียว
นอนสลาหลับตาแม่กอม
อืมเอาร้อง
คัน บ่นอนแม่บ่ให้กินกล้วย
ท่านตื่น
คันตื่นสวยแม่บ่ให้เล่นน้ำ
สวยแม่บ่หายเล่นน้ำ
อย่า
นี่มาแล้วนี่ ไง
ขยำกัดแขนเณร
เอาร้องเลย
เนี่ยเดี๋ยวนะ
น้อย หำย่อยๆอย่าเข้าไปอ้างสาวเขาละสิพาเอาอย่างหนังดี ให้ฮู้จักศีลธรรมให้จื่อจำความดีที่เจ้าสร้าง
แม่ เอามาเดี๋ยวเริ่มใหม่นะ
ยามอ้างว้างจั่งบ่ได้เงียบเหงา หองฮู้เพิ่นสินำหนีโลก
อ่ะเดี๋ยวให้
เททอดมาให้เทวดาตัดลงมาให้เจ้าได้เป็นคน
โอ้ดีตรง
มาบำเพ็ญแปลงเป็นพระโพธิสัตว์ ท่านอยู่วัดก็ได้เป็นสมภารคนทั้งบ้านเคารพ ให้ได้เพิ่งใบบุญ
อืม
ระลึกถึงพ่อแม่
เอาดิ ตรงเล่ตรงเล่ตรงเล่ตรง
ไม่ใช
โอ้
่
โอ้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 
อันนั้นบุญบั้งไฟ
คงไม่โยก็ต้องเห็นเม็ดใด
อันร้องก็จะแบบนอนสลาลับตาแม่สิกล่อม
ใช่ป่ะลูก
คันบ่นอนแม่บ่ให้กินกล้วย คันตื่นสวยแม่บ่ให้เล่นน้ำ อย่าขยำกัดแขนเณรน้อย ทำย่อยย่อยยาวไปอ้างสาว เขาละสิพาเอาอย่างหนังดี ให้ฮู้ฮีตให้รู้จักศีลธรรม ให้จื่อจำความดีที่เจ้าสร้าง ยามอ้างว้างจั่งบ่ได้เงียบเหงา บุญของเฮาเพิ่นสินำหนุนส่ง เกิดชาติหน้าให้เป็นเทวดา กลับลงมาให้เจ้าได้เป็นคน บำเพ็ญตนเป็นพระโพธิสัตว์ คันอยู่วัดให้ได้เป็นสมภาร คนทางบ้านให้ได้เพิ่งใบบุญ <laughs> กินไม่ได้ค่ะ มันเป็นกระดาษค่ะ
พี่จอยไอตัวโกยสีดำอ่ะราคาตั้งเท่าไหร่
วันนี้อารมณ์ดี ดี เพราะเราไม่จุกจิกเขาไง
180 แล้ว 10 มัดลดสองใช่ไหม
เราไม่ได้
ไม่เซาซี
ไม่เซ้าซี้เขาอารมณ์ดี
10แล้ว10 มัดลดสองพี่จอยมันเหลือเท่าไหร่อ่ะคูณให้หน่อยดิ
แล้วก็ที่เดาว่า
เหลือ คูณสอง
เหมือนคนกินช็อกโกแลตแล้วแบบสบายใจ <chuckles> มันมีสารที่ช่วยให้สบายใจ
176 ถอยอีกสาม คูณอีกสามคูณอีกสาม
<chuckles> น้ำปลาร้านะแม่ <chuckles>
ถอย
ก็พี่บอกแล้วเขาชอบกิน
คูณอีก 3% ถอยคิดนะว่ามาแล้วจะแบบหายไปเดี๋ยวคนนู้นมาคนนี้มา
นั่งหลับเหรอลูกฮะ
ไม่หลับ
แม่ดูหน้า
สบายใจวันนี้สบายใจ นะลูกเหรอ
อืมแม่แม่มา
คุณก้อยพี่หนิงจะบอกว่าหนูจะเอาตัวนี้เลยไหม
วันนี้หนูสบายใจเหรอลูก
เออเบสการ์ดมีนะสีดำอ่ะแล้วก็มีรายการนะ
น่ารักอ่ะ
มีฉันเพล มีพระมาสวดนั่งตรงลูก
เอ้ยเดี๋ยวพี่ถิงเช็คราคาให้เดี๋ยวพี่ถิงโทรกลับ10 มัดอ่ะได้
อืม
แต่รู้สึกสีดำอ่ะ
หนูได้ฉันก่อนพระนะเพราะหนูจะต้องรีบเทศขึ้นมากับมันเทศ
มันจะถูกกว่า ของพี่วันไง เดี๋ยวพี่ส่งภาพให้หนูดู
ขึ้นทำมันเทศใช่ไหมลูก ก็ต้องฉันก่อน
อื้อหือคุณน้องค่ะ160หล165ต้องมีผัวเป็นเจ้าของบริษัทนะคะคุณ แหม
ดูมีความสุขนะ
อืม
อืม
กินเจ็บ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  โชคดีนะวันนี้เขาไม่หงุดหงิด แต่เมื่อวานนางหงุดหงิด ว่าเขาชอบกินโยเกิร์ต
ใช่
วันนั้นซื้อรสอะไรอะคะพี่ถิง
สตรอเบอรี่ มันไม่มีรวม ผลไม้รวมวันนี้ผลไม้รวม อืม
เกลี้ยง เกลี้ยง หน้ามุดชามเลยลูกเอ้ย โยเกิร์ตเสร็จต่อด้วยผัก โอ้ใบโหระพาเหรอลูกเหรอ โยเกิร์ตติดปาก กินใบโหระพาโอ้กินถั่วด้วย นะเอาให้ครบทุกอย่าง
กินเม็ดไงกินเม็ดเม็ดถั่ว
อ๋อกินเม็ด มันไม่มีเม็ดอะสิลูกถั่วมันอ่อน
อืม
โอ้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 หล่น หงายซะเนาะ
กินทิ้งกินขว้างนะเนี่ยเราเนี่ย
ของกินเยอะเลือกได้อ่ะ
อืม
ใช่ไหมคะลูก โอ้ยของกินมันเยอะครับ
นู่น
ดูนิ้ว จีบนิ้ว
หลับ ย้อนไป
มันหมดแล้วลูก คนละถ้วยพอ เลียชามแล้วลูกฉัน ยังไงอะลูกหน้ามุดชามเลย มันอร่อยอะลูก โอ้ยตายแล้วงุดงุดงุด
ทำไมนะ
ดูดิ เลียชาม มันไม่เหลือแล้วอะ เอามาลงมาเกามาลูกมา น้องเสร็จหรือยัง เสร็จหรือยังครับ ให้แม่จ๋าเกาให้มา จะเกาเกายังครับ มาลงมาเกาดีกว่าครับ อ๋อ เอามะเขือเทศไว้ในกระพุ้งแก้ม แม่เขาเอาผ้าไปซักให้นะ
ได้เช็ดพัดลมแล้วเหรอ
ยังไม่ได้เช็ดค่ะ
อ่ะลูก อร่อยเหรอครับ อร่อย เออ จับๆเลยลูกโอ้ อร่อยเหรอลูก อืม
วันนั้นเขาไปที่วัดพัดลมอย่าลืมหนูแปะนี่หนูแปะแล้วเนี่ย
อืมน่ารักเชียว มันน่ารักนะ เนี่ยลูก เนี่ย